ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์เข้าคลอง วันนี้ก็ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆังที่ได้ไปประกวดมาในงาน ในงานประกวดร่วมชมนิทรรศการมหกรรมการประกวดพระเครื่องเหรียญคณาจารย์ เครื่องรางของขลังครั้งที่สอง ของสถาบันพระเครื่องไทยสุรพลศาลไม้สัก วันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องสแตมทอง หอประชุมไปรษณีย์ไทย ถนนแจ้งวัฒนะ กรุงเทพ ที่ผ่านมานะครับ ชิงถ้วยเกียรติยศพล พลเอกพิจิตรกุลวณิช องคมนตรีในรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับผมก็ได้จะลงเผยแพร่ให้ทุกท่านว่าเดี๋ยวขอขมาและโทษครับ นี่ครับ ก็ได้รางวัล รางวัลที่หนึ่งนะครับ สิบ พระสงฆ์พระสมเด็จวัดระฆัง ยุคต้นยุคกลางยุคปลาย ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับ สิบองค์นะครับ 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 นะครับ สิบองค์ อีกเจ็ดองค์นะครับ ชิง ชิงความงามนะครับ ผมได้อีกเจ็ดองค์นะครับ รางวัลที่สอง เจ็ดองค์นะครับ รางวัลที่สาม อีก อีกห้าองค์ครับ คือพระสมเด็จพระคลังยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับ นะครับ สร้างแต่ปียุครัชกาลที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ คือหลวงปู่ยันโตพงศรีท่านเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็รางวัลที่สี่อีก อีกสี่องค์นะครับ แล้วก็ติดรางวัลที่ห้า อีกสามองค์นะครับ สามองค์ ผมส่งไปห้าสิบองค์ครับ รวมได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ได้ยี่สิบเก้ารางวัลนะครับ แต่รางวัลที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าไม่มีถ้วยให้นะครับ ไม่มีถ้วยนะครับ แล้วก็นี่ก็ส่งนี่อีกครับ คือ คือส่วนที่ไม่ไม่ได้รางวัลคือความสวยน้อยกว่าเขาครับ คือไม่ได้รางวัลแต่ว่ามีใบรับรองใบเซอร์ คือได้คือเป็นพระแท้นะครับนี่พระแท้ครับนะครับ ส่วนที่เหลือคือนะครับ คือได้ได้เข้ารางวัลชิงได้รางวัลก็ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าองค์ครับ ส่วนที่เหลืออีก อีกยี่สิบเอ็ดองค์นะครับ คือ คือไม่ได้รางวัลแต่ว่าเป็นพระแท้นะครับ เป็นพระแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาพระที่เข้าประกวดนี้ลงเผยแพร่ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพัน เอ็กซ์ แล้วก็ขยายด้วยกล้อง หนึ่งพันหกร้อย เอ็กซ์ ให้ทุกท่านดูเนื้อนะครับ ว่าทำไมรางวัลที่หนึ่งถึงได้รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ทำไมถึงได้นะครับ ทำไมถึงได้ถึงจากคนเข้าประกวดพระสมเด็จคลังเป็นพันๆเป็นพันนะครับ เป็นพันมากกว่าพันนะครับ แต่ผมได้รางวัลที่หนึ่งถึงสิบองค์นะครับ สิบองค์นะครับ ได้รางวัลที่สองอีกเจ็ดองค์นะครับ เจ็ดองค์ถึงว่าเบียดเบียดกันเลยครับ คือ ชิงความงามความสวยนะครับนะครับนะครับดูครับ